สวัสดีครับท่านผู้ฟังขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กฎหมายน่ารู้ล้อมวงลอโดยผมอาจารย์ปัณณวิชญ์ ตปนียากร อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร อีกครั้งนะครับ วันนี้จะเป็นตอนที่สองนะครับสืบเนื่องจากตอนแรกนะครับที่เราได้มีการพูดถึง ร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร หรือ ที่มีชื่อ รู้จักกันในนามหรือชื่อเล่นนะฮะก็คือชื่อร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex นะครับ ในตอนที่หนึ่งนั้นเราพูดถึงในส่วนของที่มาที่ไปของ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ใช่ไหมครับว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงมีขั้นตอนถึงไหนแล้ว ในตอนที่สองนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงสาระสำคัญของ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้กัน และหลังจากที่ตอนที่สองแล้วในตอนสุดท้าย ก็จะเป็นการพูดถึงสาระสำคัญของ ร่างพระราชบัญญัตินี้ นะครับเนื่องจากว่า เนื้อหาสาระของตัวร่างฉบับนี้เนี่ย มีเป็นจำนวนมากนะฮะแล้วก็มีเงื่อนแง่ต่างๆที่น่าสนใจมากมายนะดังนั้น เราจึงไม่สามารถพูดให้จบภายใน ตอนที่สอง จะต้องมีการต่อเนื่องไปอย่างตอนที่สามนะครับ ทีนี้วันนี้ กระผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะฮะ หนึ่งก็คือจะพูดถึงในเรื่องของ วัตถุประสงค์ นะครับของร่างพระราชบัญญัตินี้ว่ามันมีเหตุผลและความจำเป็น อย่างไรในการที่จะมีกฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้น ประการที่สองนะครับก็จะพูดถึงในส่วนของ โครงสร้าง ของ องค์กรที่จะเข้ามาดูแลในการกำกับดูแลในเรื่องของการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร ในร่างในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ว่าจะมีองค์กรในลักษณะแบบไหน มีองค์ประกอบอย่างไรนะครับมีอำนาจหน้าที่อย่างไร ดังนั้นถ้าผู้ฟังพร้อมแล้ว เรามาคุยกันเกี่ยวกับสาระสำคัญของ ร่างพระราชบัญญัตินี้กันเลย สำหรับวัตถุประสงค์นะครับของ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ก็คือ โดยที่ปัจจุบันการท่องเที่ยวเป็นการบริการหลักที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศเป็นจำนวนมาก ประกอบกับรัฐบาลมี นโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ เพิ่มแหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้น รวมทั้งให้มีสถานบันเทิงครบวงจรที่มีคาสิโน อันจะเป็นประโยชน์ต่อ ก่อให้เกิดการลงทุนและนำรายได้เข้าสู่ประเทศ ตลอดจนส่งเสริมการจ้างแรงงานในประเทศด้วย ดังนั้นจึงต้องมีมาตรการควบคุมและกำกับดูแล การประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรให้มีมาตรฐานและเหมาะสม ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงจะต้องมีกฎหมายฉบับนี้นั่นเองนะฮะ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของสาระสำคัญของตัวร่างนะครับ ในส่วนแรกในส่วนของบททั่วไปเนี่ยนะฮะ ในกฎหมายฉบับนี้นะครับ ได้มีการกำหนดให้มีการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร จะกระทำได้เฉพาะที่ได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัตินี้ โดยที่ในคำนิยามตามตัวร่างนะครับว่าสถานบันเทิงครบวงจรหมายถึงอะไรนะฮะ เราก็ต้องไปดูในส่วนของบทนิยามนะครับ บทนิยามศัพท์นะครับก็จะมีการนิยามความหมายของธุรกิจสถานบันเทิง ครบวงจรไว้นะครับว่า เป็นการให้บริการเพื่อการท่องเที่ยว การพักผ่อนหย่อนใจ หรือการนันทนาการ ในรูปแบบของธุรกิจสถานบันเทิงตามบัญชีท้ายพระราชบัญญัตินี้หลายประเภทรวมกัน ร่วมกับคาสิโน ดังนั้นแสดงว่าการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรตาม ตามกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดขึ้นเนี่ยถ้ากฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นเนี่ย ธุรกิจจะไม่ได้มีเพียงแค่คาสิโนอย่างเดียวใช่ไหมครับยังมีธุรกิจอื่นๆตามบัญชีแนบท้ายของกฎหมายฉบับนี้ด้วย นะครับซึ่งมีอะไรบ้างถ้าเราไปดูในบัญชีแนบท้ายก็จะเห็นว่ามีทั้ง ห้างสรรพสินค้า โรงแรม สถานบริการสนามกีฬา ยอชต์และครูซิ่งคลับสถานที่เล่นเกม สระว่ายน้ำและสวนน้ำสวนสนุก กิจการอื่นๆตามที่คณะกรรมการนโยบายประกาศกำหนด แน่นอนที่สุดก็ต้องรวมทั้งในส่วนของคาสิโนด้วยนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้สำหรับการดำเนินกิจการดังกล่าวเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีการจัดตั้งองค์กรที่เข้ามาดูแล นะฮะ ซึ่งในร่างพระราชบัญญัตินี้เนี่ยมีการจัดตั้งองค์กรเข้ามาดูแล ที่เป็นองค์กรหลักอยู่สององค์กรในรูปแบบของคณะกรรมการ ซึ่งคณะกรรมการที่หนึ่งก็คือคณะกรรมการนโยบายสถานบันเทิงครบวงจร และคณะกรรมการที่สองก็คือ คณะกรรมการบริหารสำนักงานควบคุมการประกอบธุรกิจ สถานบันเทิงครบวงจร แสดงว่าภายใต้กฎหมายฉบับนี้เนี่ย จะมีการจัดตั้งสำนักงานขึ้นมาใหม่ นะครับ สำนักงานที่ว่านี้จะมีชื่อว่าสำนักงานควบคุมการประกอบกิจการสถานบันเทิงครบวงจร ซึ่งในตอนที่สาม ผมจะได้ไปพูดถึงสำนักงานนี้และจะได้พูดถึงว่า ในสำนักงานนี้เนี่ย จะมีใครมาเป็นผู้บังคับบัญชา และ องค์ประกอบในการที่จะมาเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยจะต้องมีลักษณะอย่างไรนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในแง่ของคณะกรรมการ สองคณะกรรมการที่ได้กล่าวไปเนี่ยมี คณะกรรมการ อะไรบ้างนะครับก็ได้กล่าวไปแล้วใช่ไหมครับว่าหนึ่งก็คือคณะกรรมการนโยบายสถานบันเทิงครบวงจร สำหรับคณะกรรมการนโยบายสถานบันเทิงครบวงจรนี้ จะมีองค์ประกอบอย่างไร ท่านผู้ฟังคิดว่า คณะกรรมการนโยบายสถานบันเทิงครบวงจรที่ทำหน้าที่ในการ ดูแลนโยบาย ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร ที่มันจะไปกระทบต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย ควรที่จะประกอบไปด้วย ใครบ้าง นะครับ เราก็จะเห็นว่า คณะกรรมการนี้จะมีองค์ประกอบ ที่ประกอบไปด้วยฝ่ายบริหาร นะฮะแล้วก็หัวหน้าฝ่ายบริหารก็คือนายกรัฐมนตรี ดังนั้นคณะกรรมการนี้ก็จะประกอบไปด้วย มีคณะกรรมการนโยบายเนี่ยมีกรรมการ จำนวนสิบสองคนนะครับก็คือมีหนึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการ มีรองนายกซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้เป็นรอง ประธานกรรมการ แล้วก็มีรัฐมนตรีกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับรวมทั้งข้าราชการประจำอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับเช่น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เลขาธิการคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุน รวมทั้งผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่เกินหกคน ซึ่งคนที่จะแต่งตั้งก็คือประธานคือนายกนั่นเอง นะครับนายกก็จะมีการแต่งตั้งจากผู้มีความรู้ความสามารถด้าน เศรษฐศาสตร์ สังคม การท่องเที่ยว การบริหารธุรกิจ และแน่นอนด้านสุดท้ายท่านผู้ฟังทายได้ไหมครับ ก็คือด้านกฎหมายนั่นเอง นอกจากนั้น ตามที่ผมได้กล่าวไปว่า ในร่างพระราชบัญญัตินี้จะมีการจัดตั้ง สำนักงานใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือสำนักงานควบคุมการประกอบกิจการสถานบันเทิงครบวงจร ดังนั้นในตัวสำนักงานนี้ก็จะมีผู้บังคับบัญชาสูงสุดก็คือผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการเขาก็จะทำหน้าที่เป็น กรรมการและเลขานุการของ คณะกรรมการนโยบายนี้ สำหรับอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายจะมีอำนาจหน้าที่ที่สำคัญ อย่างไรบ้างนะครับ อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายอาทิเช่น มีอำนาจในการเสนอแนะนโยบายการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร มีอำนาจในการกำหนดพื้นที่ประกอบธุรกิจ วางแนวทางในการกำหนดจำนวนใบอนุญาต อัตราภาษีที่เกี่ยวข้องกับคาสิโน เพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรี มีอำนาจในการพิจารณาและออกคำสั่งเกี่ยวกับการออกใบอนุญาต การต่ออายุใบอนุญาตและการเพิกถอนใบอนุญาต นะครับจะเห็นว่า คณะกรรมการนโยบายนี้เป็นคณะกรรมการที่มีอำนาจมาก ดังนั้น ก็เลยต้องการ ฝ่ายบริหาร นะที่ ที่จะสามารถเข้ามาดูแลได้นะครับก็คือมีนายกเป็นประธานนั่นเอง คณะกรรมการที่สองนะครับก็คือคณะกรรมการบริหารสำนักงานควบคุมการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร ซึ่งคณะกรรมการนี้ก็จะประกอบไปด้วย กรรมการจำนวนไม่เกินสิบแปดคน คณะกรรมการนโยบาย มีกี่คนท่านผู้ฟังจำได้ไหมครับ คณะกรรมการนโยบายที่เราพูดถึงไป มีสิบสองคน แต่ถ้าเป็นคณะกรรมการบริหาร สำนักงานควบคุมการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร จะมีกรรมการไม่เกินสิบแปดคน ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยบุคคลซึ่งนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งเป็นประธานกรรมการ และมีข้าราชการประจำ ในระดับปลัดกระทรวง มาเป็นกรรมการด้วย อาทิเช่นมีปลัดกระทรวงการคลัง ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ปลัดกระทรวงมหาดไทย นะครับเป็นต้น รวมทั้งยังมีข้าราชการอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็น เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ รวมทั้งยังมีผู้ทรงคุณวุฒินะครับเหมือนกับคณะกรรมการนโยบายเลยก็คือ มีการแต่งตั้งจำนวนไม่เกินห้าคน ซึ่งคนที่แต่งตั้งคือนายกเช่นเดียวกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านเศรษฐศาสตร์สังคม ท่องเที่ยวบริหารธุรกิจและด้านกฎหมาย และมีผู้อำนวยการอีกแล้วนะครับเป็นเลขานุการเช่นเดียวกัน นะฮะ สำหรับอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารสำนักงานควบคุมการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรนี้ ก็จะมีอำนาจหน้าที่ อย่างไรบ้าง นะครับ อาทิเช่นนะครับ มีหน้าที่ในการเสนอความเห็นเพื่อประโยชน์ในการดำเนินการของคณะกรรมการนโยบาย มีหน้าที่ในการพิจารณาอนุมัติแผนยุทธศาสตร์ แผนการดำเนินงาน แผนการใช้จ่ายเงิน และงบประมาณรายจ่ายประจำปีของสำนักงาน แล้วรายงานผลการดำเนินการต่อคณะกรรมการนโยบาย นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex หรือร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร จะมีการจัดตั้งคณะกรรมการออกเป็นสองคณะกรรมการหลักๆหนึ่งก็คือคณะกรรมการนโยบาย นะครับสองก็คือคณะกรรมการบริหาร ถามว่าการจัดโครงสร้างองค์กรในลักษณะแบบนี้เป็นเรื่องใหม่หรือไม่ คำตอบคือไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ นะครับเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีกฎหมายที่มีการจัดตั้ง คณะกรรมการเข้ามาดูแลบริหารกิจการในเรื่องนั้นๆเนี่ยหลายฉบับด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่นกรณีของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เช่นพระราชบัญญัติส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนี้ก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการ ออกเป็น สองคณะกรรมการใหญ่ๆเช่นเดียวกัน นั่นก็คือคณะกรรมการ นโยบายและแผนการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแห่งชาติ นะครับซึ่งก็จะเป็นคณะกรรมการในระดับชาติที่ ดูแลนโยบายในภาพรวมที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และยังมีคณะกรรมการลำดับรองที่ดูแลเฉพาะจังหวัดนั้นๆนะฮะก็คือคณะกรรมการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งจังหวัดนั่นเอง ดังนั้นวันนี้ก็ขอจบ ในส่วนของตอนที่สอง ของร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex นะครับพบกันใหม่ตอนหน้าตอนที่สามกับรายการ กฎหมายน่ารู้ล้อมวงลออีกครั้งวันนี้สวัสดีครับ